ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้ เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนต้องบอกกันเลยว่าชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการปรับมีการเปลี่ยนอย่างมากก็ต้องโฟกัสกันตั้งแต่สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ในช่วงสัปดาห์แรกนั้นถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่หวือหวา หลายสิ่งหลายอย่างนั้นยังคงเป็นแบบที่เคยเป็นแต่ให้ท่านโฟกัสสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนในช่วงนี้พื้นฐานดวงของท่านจะปรับจะเปลี่ยนรวมไปถึงตัวท่านจะได้รับอิทธิพลจากดาวต่างๆที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งย้ายราศี ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านนับตั้งแต่สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายน ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนสิ่งที่ท่านรอสิ่งที่ท่านคอยมีโอกาสที่จะพบเจอหรือเวียนบรรจบเข้ามาให้ท่านได้พบได้เห็น รวมไปถึงสิ่งสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในช่วงสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนหลายสิ่งที่ท่านต้องหลีกหลายสิ่งที่ท่านต้องเลี่ยงจะเกิดขึ้นให้ท่านนั้นต้องระมัดระวังบ้างก็จะมีเช่นกันแต่ภาพรวมสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปของเดือนมิถุนายน ชาวราศีพิจิกตัวท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง สำหรับชาวราศีพิจิกนั้นท่านเข้าไปรับชมรับฟัง กันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกต้องบอกว่าให้ท่านโฟกัสกันในสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนซึ่งถือว่าเริ่มกันตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนและถือว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญดวงชะตาของท่านนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่และดาวพฤหัสส่งผลให้ตัวท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงินการงานหรือแม้แต่สิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะได้รับอิทธิพลในทิศทางที่ดีส่งผลให้ตัวท่านนั้นมีความกระตือรือร้นอยากจะหางานทำอยากจะมีอะไรทำหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอยากจะมีเงินมีทองอยากจะตั้งหลักปักฐานเรียกได้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนความคิดทำให้ตัวท่านนั้นกลับกลายเป็นคนขยันกลับกลายเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเรียกว่าผิดหูผิดตาอย่างแน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงถัดจากนี้ไปถือว่าจะเป็นก้าวแรกจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสิ่งแรกที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ทันตานั่นก็คือการงาน สำหรับการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนดูเหมือนว่าจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นหรือจะมีบางสิ่งบางอย่างแตกต่างกว่าที่เคยเป็น ไม่ว่าตัวท่านนั้นเริ่มที่จะมีบทบาทมากขึ้นหรือแม้แต่ตัวท่านจะเริ่มเป็นจุดศูนย์กลางใครจะทำอะไรก็ต้องมาปรึกษาท่านผ่านมือท่านผ่านความคิดของท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้บททดสอบจะมีการทดสอบทดลองงานทดสอบ skill ทดสอบความสามารถจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาเปิดทางให้ท่านได้ลองโชว์ศักยภาพก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและยังคงรวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นจะได้เป็นตัวแทนขององค์กร ตัวแทนของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมประชุมในหลักสูตรสำคัญหรือโครงการใหญ่ๆการได้ศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับหลักสูตรสำคัญตัวท่านนั้นมีโอกาสจะได้รับโอกาสพิเศษในช่วงถัดจากนี้ไปก็ถือว่าตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเพื่อนร่วมงานหนึ่งก้าว หลายสิ่งหลายอย่างท่านดูสดใสในหน้าที่การงานยิ่งนัก รวมไปถึงท่านใดในช่วงที่ผ่านมาตกงานหรือแม้แต่กำลังมองหางานทำอยู่มีโอกาสในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปท่านนั้นจะได้รับการทาบทามให้เข้าไปช่วยงานร่วมงานหรือแม้แต่จะมีคนที่หวังดีดึงท่านชักนำท่านให้เข้าไปช่วยเหลือให้เข้าไปช่วยงานก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านจะได้งานทำแต่ในช่วงแรกจะเป็นงานที่ท่านนั้นไม่ค่อยถนัดไม่ตรงกับสายการเรียนก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อเอาประสบการณ์ดวงชะตาของท่านหากผ่านพ้นในช่วงเดือนมิถุนายนไป การงานของชาวราศีพิจิกจะมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้งและถือว่าจะเป็นครั้งใหญ่และจะสร้างความมั่นคงให้กับท่าน ไม่ว่าในตอนนี้ชาวราศีพิจิกก็เปรียบเสมือนว่ามีไฟ วิ่งเข้าหางานเปรียบเสมือนว่ามีอะไรมาดลจิตดลใจหนักเอาเบาสู้ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะผิดหูผิดตาสำหรับชาวราศีพิจิก และชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าความคิดความอ่านของท่านนั้น จะหาช่องทางการทำมาหากินได้เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานเสริมอาชีพพิเศษหรือแม้แต่งานอดิเรกต่างๆชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นจะมีเงินมีทองเพิ่มพูนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นงานเสริมอาชีพอดิเรกต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็จะทำเงินทำทองทำกำไรให้กับชาวราศีพิจิกให้ตัวท่านนั้นได้เก็บได้ออมก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไปท่านจะมีเงินเข้ากระเป๋ามากกว่าหนึ่งหรือสองช่องทางล้วนแล้วแต่เกิดจากความสามารถของท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไป การงานของท่านนั้นดูเหมือนว่าหากเข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับงานที่เต็มหน้าตักไม่ว่าจะเป็นงานขอเรี่ยวขอแรงอาศัยไหว้วานให้ช่วยทำงานเหล่านั้นจะเข้ามาหาตัวท่านกองเต็มโต๊ะกองเต็มหน้าตักก็ขอให้ท่านบริหารเวลางานของท่านให้ดีระมัดระวังงานของคนอื่นจะมาเบียดเบียนเวลางานของตัวท่านจะทำให้งานของตัวท่านนั้นติดขัดเสียเองขอให้ชาวราศีพิจิกระมัดระวังแบ่งเวลาให้ถูกงานตัวเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าให้งานของคนอื่นมาทำให้งานหลักของตัวท่านเกิดปัญหา ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกระมัดระวังให้ความสำคัญตรงจุดนี้เอาไว้ให้ดี และสำหรับสิ่งที่ชาวราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการงานนั่นก็คือ ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไปชาวราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ท่านคิดไอเดียที่ท่านสร้างขึ้นหรือแม้แต่ความคิดความอ่านที่ท่านคิดออกมาได้ท่านเก็บไว้เป็นความลับระมัดระวังการที่ท่านไปบอกให้คนนั้นคนนี้ได้รับรู้ให้รับทราบระวังจะมีการลอกเลียนแบบหรือมีการก๊อปปี้งานกันเกิดขึ้นข่าวสารข้อมูลต่างๆจะรั่วไหลขอให้ชาวราศีพิจิกระมัดระวังให้ดีในตอนนี้หากมีความคิดโครงการโปรเจกต์ต่างๆก็ขอให้ท่านเก็บไว้กับตัวเองไว้ก่อนระมัดระวังอย่าเที่ยวไปบอกคนโน้นคนนี้เพราะมีโอกาสที่ข้อมูลความสำคัญต่างๆนั้นจะหลุดลอดจะรั่วไหลรวมถึงไอเดียต่างๆจะถูกขโมยจะถูกก๊อปปี้สิ่งนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับการงานและไอเดียของท่าน สำหรับในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิก สำหรับการเงินของท่านให้โฟกัสสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนนั้นมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะต้องเสียเงินเสียทองจากการซ่อมบำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็นซ่อมบำรุงรักษาเกี่ยวกับบ้านที่พักอาศัยจะมีสิ่งของชำรุดให้ท่านต้องควักให้ท่านต้องจ่ายรวมไปถึงตัวท่านนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์รถยนต์ทรัพย์สินต่างๆมีโอกาสที่จะชำรุดเสียหายให้ท่านต้องควักต้องจ่ายต้องซ่อมแซม ก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนให้ท่านวางแผนการเงินของท่านให้ดีเพราะมีโอกาสที่ท่านนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงที่พักอาศัยหรือจะเป็นการซ่อมบำรุงยานพาหนะต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านวางแผนการเงินของท่านให้ดี และสำหรับเรื่องรายได้ที่จะเข้ามาหาชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายน ชาวราศีพิจิกเคยให้ใครหยิบยืมเงินหยิบยืมทรัพย์สินของมีค่าในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนมีโอกาสที่ดวงท่านจะสมพงกับลูกหนี้ได้พบได้เจอได้ปรับความเข้าใจได้พูดได้คุยมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้ทองของท่านกลับคืนมาหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้ทรัพย์สินของมีค่าของตัวท่านกลับคืนมาได้เช่นกันมากบ้างน้อยบ้างแต่มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เก็บกลับเข้ากระเป๋าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก และในช่วงกลางเดือนมิถุนายนชาวราศีพิจิกมีโอกาสจะได้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะเป็นการแบ่งผลประโยชน์หรือเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินการทองขอให้ท่านนั้นตรวจสอบรายละเอียดในข้อสัญญาให้ดี ระมัดระวังเรื่องความรีบร้อนการด่วนตัดสินใจข้อนี้จะทำให้ท่านนั้นเกิดปัญหาได้ ขอให้ท่านนั้นตรวจสอบรายละเอียดในข้อสัญญาให้ชัดเจนให้เข้าใจหากมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ขอให้ปรึกษาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจระวังความรีบร้อนความเร่งรีบหรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะเซ็นสัญญาแต่มีข้อเวลาจำกัดทำให้ท่านนั้นต้องรีบต้องลนสิ่งนี้ต้องระมัดระวังให้ดีระวังจะเลือกทางผิดระวังเซ็นสัญญาไปแล้วการแก้ไขในข้อตกลงในข้อสัญญานั้นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยุ่งยากก็ขอให้ชาวราศีพิจิกระมัดระวังในจุดนี้ และถ้าหากถามถึงโชคลาภของชาวราศีพิจิกต้องบอกว่านับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภตกหล่นใส่ตัวท่านไม่ว่าจะเป็นโชคลาภมาโดยความบังเอิญการที่ตัวท่านนั้นไปยังสถานที่ต่างๆพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตามีคนชี้นำบอกใบ้ให้ท่านนั้นพบเจอกับเลขมงคลหรือแม้แต่ความฝันลางสังหรณ์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะฉมังกับชาวราศีพิจิกยิ่งนัก รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวลูกหลานเลนโหลนหรือแม้แต่คนที่อายุน้อยกว่าท่านมีโอกาสจะนำพาโชคลาภบอกใบ้ชี้นำให้ชาวราศีพิจิกนั้นได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือก็ถือว่าในช่วงกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดวงชะตาท่านจะเปิดเรียกเงินเรียกทรัพย์ก็ถือว่าดีนักแลสำหรับชาวราศีพิจิก สำหรับด้านความรักของชาวราศีพิจิกก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมาท่านจะสามารถเคลียร์ท่านจะสามารถแก้ไขอะไรที่เป็นปมติดค้างในใจท่านจะได้แก้ไขจะได้เคลียร์จบทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไปชาวราศีพิจิกและคู่รักถือว่าดวงสมพงษ์กันไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับอะไรหรือมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหากดวงของคู่รักอยู่ด้วยแล้วหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นดังปูพรมแดงหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักเมื่อท่านอยู่กับคนรักดวงชะตาของท่านและดวงชะตาของคู่รักนั้นในตอนนี้เสริมกันดีนักแลก็ถือว่ามีโอกาสที่จะรวยกันทั้งคู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกันทั้งคู่หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านและคู่รักยิ่งนักในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป สำหรับชาวราศีพิจิกท่านใดที่ต้องการจะเสริมดวงสะเดาะเคราะห์กรรมท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองสิ่งแรกชาวราศีพิจิกควรจะนั่งสมาธิทำจิตใจสงบทำจิตใจให้เบิกบาน สอง ชาวราศีพิจิกท่านควรที่จะกรวดน้ำอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรถือว่าเป็นการอโหสิกรรมให้กันและกันหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขและเคลียร์ได้ สาม ชาวราศีพิจิกควรจะทำทานไม่ว่าจะเป็นการทำทานกับคนผู้ยากไร้ให้เขาได้กินให้เขาได้อิ่มหรือแม้แต่ทำทานกับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์จรจัดต่างๆให้เขาได้กินให้เขาได้อิ่มก็ถือว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับดวงชะตาต่อโชคต่อลาภต่อบุญให้กับตัวท่านเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับหากชาวราศีพิจิกฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์สามารถนำไปเป็น สามารถนำไปปรับใช้นำไปเป็นไกด์ไลน์ได้ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ